ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง 5S Story วันนี้เรามีเรื่องราวมานำเสนอ พ่อจะพาไปโรงเรียน สายลมหนาวพัดผ่านใบหน้าของเด็กชายตัวน้อย เสียงเครื่องยนต์ของรถคับ 50 คันเก่าดังกระหึ่มอยู่ข้างๆ เขาคือต้นกล้า เด็กชายวัย5 ขวบ ผู้กำลังจะไปโรงเรียนอนุบาลเป็นครั้งแรก ต้นกล้ากอดเอวพ่อแน่น ดวงตากลมโตจ้องมองไปยังโรงเรียนที่อยู่ห่างไกลออกไป ด้วยความรู้สึกตื่นเต้นปนหวั่นเกรง พ่อครับถึงแล้วครับ ต้นกล้าร้องบอกผู้เป็นพ่อเมื่อรถจอดสนิทหน้าประตูโรงเรียน พ่อของต้นกล้าหรือที่เด็กชายเรียกว่าพ่อใหญ่ เป็นชายร่างสูงใหญ่ ผิวสีแทนเข้มจากการทำงานกลางแดด ใบหน้าคมคายเต็มไปด้วยริ้วรอยแห่งวัย แต่แววตากลับอบอุ่นและอ่อนโยนเสมอเมื่อมองลูกชาย พ่อใหญ่ยิ้มให้ต้นกล้าอย่างให้กำลังใจก่อนจะย่อตัวลงมาสบตา ต้นกล้าของพ่อเก่งมากเลยนะที่ไม่ร้องไห้ พ่ออยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวเลิกเรียนพ่อจะมารับ กลับบ้านเราไปกินขนมอร่อยๆกัน ครับพ่อ ต้นกล้าตอบรับเสียงดังฟังชัด แม้ในใจยังมีความกังวลอยู่บ้าง แต่เมื่อเห็นรอยยิ้มของพ่อใหญ่ ความกลัวก็พลันมลายหายไป พ่อใหญ่ยืนมองดูลูกชายเดินเข้าไปในโรงเรียนจนลับสายตา ก่อนจะถอนหายใจเฮือกใหญ่ ความรู้สึกหลากหลายตีกันขึ้นมาในอก ทั้งความภาคภูมิใจที่ลูกชายเติบโตขึ้น กังวลว่าลูกชายจะปรับตัวได้หรือไม่ และความห่วงใยที่ไม่อาจจะละสายตาจากลูกได้เลย พ่อใหญ่ตัดสินใจเดินไปนั่งรอที่ร้านกาแฟข้างโรงเรียน ระหว่างนั้นก็อดไม่ได้ที่จะชะงะเง้อมองหาลูกชายอยู่ จนกระทั่งเสียงออดดังขึ้น บ่งบอกถึงเวลาเลิกเรียนแล้ว พ่อใหญ่รีบวิ่งไปที่หน้าประตูโรงเรียน รอคอยด้วยความตื่นเต้นที่จะได้พบหน้าลูกชายอีกครั้ง ท่ามกลางเด็กๆที่วิ่งกรูกันออกมา ต้นกล้าเดินออกมาพร้อมกับรอยยิ้มกว้าง พ่อครับ ต้นกล้าร้องเรียกพ่อใหญ่เสียงใสก่อนจะวิ่งเข้าไปกอด เป็นไงบ้างลูกสนุกไหม พ่อใหญ่ถามด้วยความเอ็นดู สนุกมากครับพ่อ ต้นกล้าตอบอย่างตื่นเต้น วันนี้ผมได้เพื่อนใหม่ด้วยครับ ดีแล้วลูก พ่อใหญ่ยิ้ม งั้นเรากลับบ้านกันเถอะ พ่อใหญ่จูงมือลูกชายเดินกลับบ้าน ระหว่างทางก็พูดคุยกันอย่างสนุกสนาน ต้นกล้าเล่าเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในโรงเรียนให้พ่อใหญ่ฟังอย่างออกรส พ่อใหญ่ตั้งใจฟังอย่างใจจดใจจ่อ ความสุขเล็กๆนี้ทำให้พ่อใหญ่ลืมความเหนื่อยล้าจากการทำงานหนักไปจนหมดสิ้น วันเวลาผ่านไป ต้นกล้าเติบโตขึ้นเรื่อยๆ จากเด็กชายตัวน้อยกลายเป็นเด็กหนุ่ม แต่ความรักและความผูกพันระหว่างพ่อลูกก็ไม่เคยจางหายไปไหน ทุกเช้า พ่อใหญ่ยังคงขับรถขับ 50 คันเดิมไปส่งต้นกล้าที่โรงเรียน แม้ว่าระยะทางจะไกลขึ้น แม้ว่ารถจะเก่าและทรุดโทรมลง แต่พ่อใหญ่ก็ไม่เคยบ่น เพราะการได้ไปส่งลูกชายที่โรงเรียนคือความสุขที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเขา จนกระทั่งวันหนึ่ง ขณะที่พ่อใหญ่กำลังขับรถไปส่งต้นกล้าที่โรงเรียน เกิดอุบัติเหตุไม่คาดฝันขึ้น รถบรรทุกคันใหญ่เสียหลัก พุ่งเข้าชนรถขับ 50 ของพ่อใหญ่ เสียงดังสนั่นหวั่นไหว ต้นกล้าที่นั่งซ้อนท้ายมา ร้องเสียงหลงด้วยความตกใจ พ่อใหญ่กระเด็นตกจากรถ ร่างกายกระแทกกับพื้นถนนอย่างแรง ต้นกล้ารีบลงจากรถ วิ่งเข้าไปหาพ่อใหญ่ด้วยความตกใจ พ่อครับ พ่อ พ่อใหญ่พยายามฝืนลืมตาขึ้น มองลูกชายด้วยสายตาพร่ามัว ต้นกล้า พ่อไม่เป็นอะไรมาก ลูกไม่เป็นอะไรก็ดีแล้ว พ่อครับ อย่าเป็นอะไรไปเลยนะครับ ต้นกล้าร้องไห้โฮกอดพ่อใหญ่แน่น ผู้คนแถวนั้นรีบเข้ามาช่วยเหลือ นำตัวพ่อใหญ่ส่งโรงพยาบาล ต้นกล้านั่งรถพยาบาลไปพร้อมกับพ่อ ใจของเขาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว เขาภาวนาขออย่าให้พ่อเป็นอะไรไป โชคดีที่พ่อใหญ่ได้รับบาดเจ็บไม่มาก เพียงแค่แขนหักและมีแผลถลอกตามร่างกาย หลังจากพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลอยู่หลายวัน พ่อใหญ่ก็ได้กลับบ้าน ต้นกล้าดูแลพ่อใหญ่อย่างใกล้ชิด คอยป้อนข้าว ป้อนน้ำ เช็ดตัวให้เขา เขาไม่ยอมห่างจากพ่อใหญ่ไปไหนเลย ต้นกล้า พ่อขอโทษนะ ที่ทำให้ลูกต้องตกใจ พ่อใหญ่พูดด้วยน้ำเสียงรู้สึกผิด ไม่เป็นไรครับพ่อ ผมดีใจที่พ่อปลอดภัย ต้นกล้าตอบ ต่อไปนี้ผมจะดูแลพ่อเองครับ พ่อใหญ่ยิ้ม น้ำตาแห่งความซาบซึ้งเอ่อคลอเบ้า พ่อดีใจที่มีต้นกล้าเป็นลูก หลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้น ต้นกล้าก็ยิ่งรักและห่วงใยพ่อใหญ่มากขึ้น เขาตั้งใจเรียนเพื่อที่จะได้มีอนาคตที่ดี และตอบแทนพระคุณพ่อใหญ่ที่เลี้ยงดูเขามาอย่างดี เวลาผ่านไป ต้นกล้าเรียนจบมหาวิทยาลัย ได้งานทำที่ดี และมีครอบครัวเป็นของตัวเอง แต่เขาก็ไม่เคยลืมพ่อใหญ่ เขามักจะหาเวลาพาครอบครัวไปเยี่ยมพ่อใหญ่ที่บ้านเกิดเสมอ ทุกครั้งที่ได้กลับบ้าน ต้นกล้าจะรู้สึกอบอุ่นใจ เพราะเขารู้ว่ายังมีพ่อใหญ่ที่คอยรัก คอยห่วงใย และคอยเป็นกำลังใจให้เขาเสมอ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น พ่อใหญ่ก็จะอยู่เคียงข้างเขาตลอดไป แม้เวลาจะล่วงเลยผ่านไปหลายปี ต้นกล้าเติบโตเป็นผู้ใหญ่มีครอบครัวที่อบอุ่น มีหน้าที่การงานที่มั่นคง แต่ความทรงจำในวัยเด็ก โดยเฉพาะภาพของพ่อใหญ่ที่คอยไปส่งเขาที่โรงเรียนทุกเช้า ยังคงชัดเจนในใจของเขาเสมอ ราวกับภาพยนตร์ที่ฉายซ้ำไปมา ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน ความทรงจำเหล่านั้นก็ไม่เคยเลือนหายไป ต้นกล้าจำได้ทุกอย่าง ตั้งแต่เสียงสตาร์ทรถขับ50คันเก่าที่ดังกระหึ่ม กลิ่นไอเสียที่คุ้นเคย สัมผัสของมือพ่อใหญ่ที่กุมมือเขาไว้แน่น ตลอดจนคำพูดให้กำลังใจที่พ่อใหญ่พร่ำบอกทุกครั้งก่อนลงจากรถ ตั้งใจเรียนนะลูก เลิกเรียนพ่อจะมารับ ในความทรงจำของต้นกล้า พ่อใหญ่ไม่ใช่แค่พ่อ แต่เป็นฮีโร่ เป็นผู้พิทักษ์ เป็นเพื่อน เป็นทุกอย่างในชีวิต พ่อใหญ่สอนให้เขารู้จักความอดทน ความเสียสละ และความรักที่ไม่มีเงื่อนไข อย่างเช่นในวันที่ฝนตกหนัก ถนนแปรสภาพเป็นแม่น้ำ รถลาติดขัด ผู้คนต่างพยายามหลบฝน แต่พ่อใหญ่ก็ยังคงยืนยันที่จะไปส่งต้นกล้าที่โรงเรียน แม้ว่ารถขับ50คันเก่าจะสตาร์ทไม่ติด พ่อใหญ่ก็ไม่ย่อท้อ เขาลุยน้ำท่วม เข็นรถไปส่งต้นกล้าจนถึงหน้าประตูโรงเรียน พ่อครับ ทำไมพ่อต้องลำบากขนาดนี้ด้วยครับ ต้นกล้าถามด้วยความสงสาร ในขณะที่ตัวเองนั่งซ้อนท้ายสวมเสื้อกันฝนอย่างมิดชิด พ่อใหญ่หันมายิ้ม ใบหน้าเปียกปอนไปด้วยหยาดฝน พ่อไม่ลำบากหรอกลูก แค่ได้เห็นลูกได้ไปโรงเรียน พ่อก็มีความสุขแล้ว คำพูดของพ่อใหญ่ในวันนั้นยังคงดังก้องอยู่ในใจของต้นกล้าเสมอ เขาซาบซึ้งในความรักและความเสียสละของพ่อใหญ่ที่ยอมทำทุกอย่างเพื่อลูก โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน เมื่อต้นกล้ามีลูกชายของตัวเองชื่อว่าต้นหนาว เขาก็ตั้งใจว่าจะเลี้ยงดูลูกชายให้ดีที่สุด เช่นเดียวกับที่พ่อใหญ่เลี้ยงเขามา เขาจะทำหน้าที่พ่ออย่างเต็มกำลัง จะมอบความรัก ความอบอุ่นให้กับลูกอย่างไม่มีเงื่อนไข เช้าวันหนึ่ง ขณะที่ต้นกล้ากำลังเตรียมตัวไปส่งต้นหนาวที่โรงเรียน ต้นหนาวก็วิ่งเข้ามาหา พร้อมกับสีหน้าวิตกกังวล พ่อครับ วันนี้ผมไม่อยากไปโรงเรียน ต้นกล้าขมวดคิ้ว ทำไมล่ะลูก โรงเรียนสนุกจะตาย มีเพื่อนเล่นตั้งเยอะแยะ ผมกลัวเพื่อนแกล้งครับ ต้นหนาวตอบเสียงอ่อย เมื่อวานมีเพื่อนตัวใหญ่แย่งของเล่นผมไป แล้วก็ไม่ยอมคืน ต้นกล้าเข้าใจความรู้สึกของลูกชายดี เพราะเขาก็เคยผ่านประสบการณ์แบบนี้มาแล้ว ตอนเด็กๆ เขาก็เคยถูกเพื่อนแกล้ง แต่โชคดีที่มีพ่อใหญ่คอยอยู่เคียงข้าง คอยให้กำลังใจ ทำให้เขาก้าวผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากมาได้ ไม่ต้องกลัวนะลูก ต้นกล้าโอบกอดลูกชาย พ่อจะอยู่ข้างๆลูกเสมอ ถ้ามีใครแกล้งก็บอกพ่อนะ พ่อจะช่วยจัดการให้ ต้นหนาวเงยหน้ามองพ่อ ดวงตาแดงก่ำ จริงเหรอครับพ่อ จริงสิลูก ต้นกล้ายิ้ม พ่อสัญญา ต้นหนาวเช็ดน้ำตา รอยยิ้มกลับมาปรากฏบนใบหน้าอีกครั้ง เขารู้สึกอุ่นใจที่รู้ว่ามีพ่อคอยปกป้อง ต้นกล้าจูงมือลูกชายเดินไปที่รถ ระหว่างทางเขาก็นึกถึงพ่อใหญ่และเรื่องราวในอดีต ตอนพ่อเด็กๆ พ่อก็กลัวการไปโรงเรียนเหมือนกัน ต้นกล้าเริ่มเล่า พ่อเคยถูกเพื่อนแกล้ง แย่งขนม แย่งของเล่น พ่อเสียใจมาก ร้องไห้ทุกวัน แต่คุณปู่ก็คอยปลอบใจ คอยให้กำลังใจ จนพ่อหายกลัว แล้วคุณปู่ทำยังไงครับ ถึงทำให้พ่อหายกลัว ต้นหนาวถามด้วยความสนใจ คุณปู่บอกว่าถ้ามีใครแกล้งก็ให้บอกคุณปู่ คุณปู่จะไปจัดการให้ ต้นกล้ายิ้ม แต่พ่อไม่เคยบอกคุณปู่หรอก พ่อไม่อยากให้คุณปู่ต้องลำบากใจ แล้วพ่อทำยังไงครับ พ่อก็สู้กลับสิลูก ต้นกล้าหัวเราะ พ่อตัวเล็ก แต่พ่อก็ไม่ยอมแพ้ พ่อต่อยกับเพื่อนคนนั้น จนมันร้องไห้ แล้วก็ไม่กล้ามาแกล้งพ่ออีกเลย ต้นหนาวหัวเราะชอบใจ พ่อเก่งจังเลยครับ ไม่หรอกลูก ต้นกล้าส่ายหน้า พ่อแค่ไม่อยากให้ใครมารังแก พ่ออยากเป็นฮีโร่เหมือนคุณปู่ ต้นกล้าขับรถไปส่งลูกชายที่โรงเรียน ระหว่างทางเขามองเห็นภาพตัวเองในวัยเด็กซ้อนทับกับลูกชาย เขารู้สึกอุ่นใจที่ได้ทำหน้าที่พ่อ และส่งต่อความรักความอบอุ่นให้กับลูก เช่นเดียวกับที่พ่อใหญ่เคยทำกับเขา เมื่อถึงโรงเรียน ต้นกล้าจูงมือลูกชายเดินเข้าไปส่งที่หน้าห้องเรียน ก่อนจะย่อตัวลงสบตาลูกชาย ตั้งใจเรียนนะลูก เลิกเรียนพ่อจะมารับ ครับพ่อ ต้นหนาวโบกมือลาก่อนจะเดินเข้าห้องเรียนไป ต้นกล้ามองดูลูกชายจนลับสายตา เขายิ้มความรู้สึกภาคภูมิใจ และความรักเอ่อล้นในหัวใจ เขารู้สึกขอบคุณพ่อใหญ่ที่ทำให้เขามีวันนี้ วันที่เขามีครอบครัวที่อบอุ่น และได้ทำหน้าที่พ่ออย่างเต็มภาคภูมิ ชีวิตดำเนินไปอย่างเรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยความสุข ต้นกล้าทำงานหนักเพื่อสร้างอนาคตให้กับครอบครัว เขาไม่เคยลืมคำสอนของพ่อใหญ่ที่สอนให้เขาเป็นคนดี มีความขยัน อดทน และซื่อสัตย์ ต้นหนาวเติบโตขึ้นกลายเป็นเด็กชายที่ร่าเริง แจ่มใสและเรียนเก่ง ต้นกล้าภูมิใจในตัวลูกชายมาก เขามักจะหาเวลาว่างพาต้นหนาวไปเที่ยว เล่นกีฬาและทำกิจกรรมต่างๆร่วมกัน ในวันหยุดสุดสัปดาห์ ต้นกล้ามักจะพาครอบครัวไปเยี่ยมพ่อใหญ่ที่บ้านเกิด ทุกครั้งที่ได้กลับบ้าน ต้นหนาวจะวิ่งเข้าไปกอดพ่อใหญ่ ด้วยความรักและคิดถึง พ่อใหญ่ก็จะยิ้มแก้มปริ โอบกอดหลานชายด้วยความเอ็นดู ต้นหนาวโตขึ้นเยอะเลยนะ พ่อใหญ่ลูบหัวหลานชาย ตั้งใจเรียนนะลูก โตขึ้นจะเป็นคนเก่งเหมือนพ่อ ครับคุณปู่ ต้นหนาวตอบ ผมจะตั้งใจเรียนเพื่อให้คุณปู่ภูมิใจ ต้นกล้ามองภาพพ่อใหญ่และลูกชายด้วยความรู้สึกอุ่นใจ เขารู้สึกโชคดีที่มีครอบครัวที่น่ารัก และมีพ่อที่แสนดี คอยเป็นกำลังใจให้เขาเสมอ วันเวลาผ่านไป ต้นหนาวเรียนจบมหาวิทยาลัย และได้งานทำที่ดี ต้นกล้าเริ่มรู้สึกแก่ตัวลง แต่เขาก็ยังคงแข็งแรงและทำงานได้อย่างคล่องแคล่ว เขาตั้งใจว่าจะทำงานต่อไปอีกสักพัก จนกว่าต้นหนาวจะแต่งงานและมีครอบครัวเป็นของตัวเอง ในวันแต่งงานของต้นหนาว ต้นกล้ารู้สึกตื้นตันใจมาก เขามองลูกชายที่กำลังสวมแหวนให้กับเจ้าสาว ด้วยความรู้สึกปลาบปลื้มและภาคภูมิใจ ต้นหนาวพ่อดีใจกับลูกด้วยนะ ต้นกล้ากล่าว ขอให้ลูกมีความสุขมากๆนะ ขอบคุณครับพ่อ ต้นหนาวก้มกราบพ่อ ขอบคุณที่เลี้ยงดูผมมาอย่างดี ขอบคุณที่เป็นพ่อที่ดีที่สุดในโลก ต้นกล้าน้ำตาคลอ เขากอดลูกชายแน่น พ่อรักลูกนะต้นหนาว หลังจากงานแต่งงาน ต้นหนาวและภรรยาย้ายไปอยู่บ้านของตัวเอง ต้นกล้าและภรรยาอาศัยอยู่ด้วยกันตามลำพัง ชีวิตของพวกเขากลับมาเงียบสงบอีกครั้ง แต่ความเงียบสงบนั้นก็ไม่ได้ทำให้ต้นกล้ารู้สึกเหงา เพราะเขายังมีภรรยาที่รักและคอยดูแลเขาเป็นอย่างดี เขายังมีพ่อใหญ่ที่แม้จะแก่ชราแต่ก็ยังคงแข็งแรงและเป็นหลักให้กับครอบครัวเสมอ ในช่วงบั้นปลายชีวิต ต้นกล้าใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่กับครอบครัวและเพื่อนฝูง เขาเดินทางท่องเที่ยวพักผ่อนและทำกิจกรรมที่ชอบ เขามีความสุขและพอใจกับชีวิตที่ผ่านมา วันหนึ่ง ขณะที่ต้นกล้ากำลังนั่งอ่านหนังสือพิมพ์อยู่บ้าน เขาก็ได้รับโทรศัพท์จากน้องสาว แจ้งข่าวร้ายว่าพ่อใหญ่เสียชีวิตแล้ว ต้นกล้ารู้สึกช็อกและเสียใจมาก เขารีบเดินทางกลับบ้านเกิดทันที เพื่อร่วมงานศพของพ่อใหญ่ ในงานศพต้นกล้ามองดูร่างไร้วิญญาณของพ่อใหญ่ด้วยความรู้สึกโศกเศร้า เขานึกถึงความทรงจำดีๆที่เคยมีร่วมกัน น้ำตาไหลอาบแก้มโดยไม่รู้ตัว พ่อครับ ผมรักพ่อนะครับ ต้นกล้าพึมพำ ผมจะไม่มีวันลืมพ่อเลย หลังจากเสร็จสิ้นพิธีศพ ต้นกล้าก็กลับมาใช้ชีวิตที่กรุงเทพตามปกติ แต่ความรู้สึกสูญเสียยังคงหลอกหลอนเขาอยู่ตลอดเวลา ต้นกล้ามักจะนึกถึงพ่อใหญ่และเรื่องราวในอดีต เขาคิดถึงเสียงหัวเราะ รอยยิ้ม และคำพูดที่อบอุ่นของพ่อใหญ่ เขาคิดถึงความรักและความเสียสละที่พ่อใหญ่มีให้กับเขาอย่างไม่มีเงื่อนไข ต้นกล้ารู้ว่าเขาจะไม่มีวันลืมพ่อใหญ่ได้เลย พ่อใหญ่จะอยู่ในใจของเขาตลอดไป เป็นความทรงจำที่งดงาม และเป็นแรงบันดาลใจให้เขาใช้ชีวิตต่อไปอย่างมีความสุขและมีคุณค่า แม้กาลเวลาจะล่วงเลยผ่านไป พาเอาพ่อใหญ่ผู้เป็นที่รักไปไกลแสนไกล แต่ทุกคำสอนทุกการกระทำของพ่อใหญ่ยังคงตราตรึงอยู่ในใจของต้นกล้า หล่อหลอมให้เขาเป็นต้นกล้าที่แข็งแรง พร้อมจะเติบโตเป็นต้นไม้ใหญ่ ให้ร่มเงาแก่คนรอบข้าง เช่นเดียวกับพ่อใหญ่ที่เคยเป็นร่มโพล่มไทรให้กับเขา ต้นกล้าใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท ตระหนักถึงคุณค่าของเวลาและใส่ใจคนรอบข้างมากขึ้น เขาหมั่นดูแลภรรยา เอาอกเอาใจ พาไปท่องเที่ยว เสมือนเป็นการเติมเต็มช่วงเวลาที่ผ่านมา ที่เขาอาจจะละเลยภรรยาไปบ้าง เพราะมัวแต่คล่ำเคร่งกับงาน เขาเรียนรู้ที่จะแบ่งเวลา จัดสรรชีวิตให้สมดุล ทั้งเรื่องงาน ครอบครัว และการพักผ่อน ความสุขอีกอย่างหนึ่งของต้นกล้า คือการได้เห็นต้นหนาวเติบโตเป็นผู้ใหญ่ มีครอบครัวที่อบอุ่น และประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน ต้นหนาวได้ดิบได้ดี เป็นหัวหน้าครอบครัวที่น่ารัก และดูแลภรรยาและลูกน้อยเป็นอย่างดี ทุกครั้งที่ต้นหนาวพาครอบครัวมาเยี่ยม บ้านของต้นกล้าจะอบอวลไปด้วยบรรยากาศแห่งความสุข เสียงหัวเราะของหลานน้อย ต้นฟ้าดังก้องไปทั่วบ้าน ทำให้ต้นกล้ารู้สึกเหมือนได้ย้อนเวลากลับไปในวัยเด็ก ตอนที่เขายังวิ่งเล่นซุกซนอยู่กับพ่อใหญ่ ต้นฟ้าเป็นเด็กชายหน้าตาน่ารัก น่าเอ็นดู ดวงตากลมโต จมูกโด่งรั้น แก้มยุ้ย เวลาหัวเราะทีไร ตาหยีจนแทบมองไม่เห็น ต้นกล้าหลงรักหลานชายคนนี้มาก มักจะหาของเล่น ขนม หรือเสื้อผ้า ไปฝากต้นฟ้าอยู่เสมอ เวลาต้นฟ้ามาเยี่ยม ต้นกล้าจะเล่านิทานให้ฟัง สอนร้องเพลง พาไปเดินเล่นในสวน บางครั้งก็พาไปตกปลา กิจกรรมเหล่านี้ช่วยสร้างสายใยรักและความผูกพันระหว่างปู่กับหลานให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น วันเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วในพริบตา ต้นฟ้าก็เติบโตเป็นเด็กชายวัยเรียน เช้าวันหนึ่ง ขณะที่ต้นหนาวกำลังขับรถไปส่งต้นฟ้าที่โรงเรียน ต้นฟ้าก็เอ่ยถามขึ้นด้วยความสงสัยว่า พ่อครับ ทำไมคุณปู่ไม่เคยมาส่งผมที่โรงเรียนบ้างครับ คำถามนี้ทำให้ต้นหนาวนิ่งอึ้งไป เขามองดูลูกชายในกระจกหลัง เห็นแววตาใสซื่อที่เต็มไปด้วยคำถาม เขาไม่รู้จะอธิบายเรื่องความตาย ให้เด็กน้อยวัยเท่านี้เข้าใจได้อย่างไร คุณปู่เสียไปแล้วนะลูก ต้นหนาวตอบเสียงแผ่ว เสียไปแล้วคืออะไรครับพ่อ ต้นฟ้าถามต่อด้วยความอยากรู้ ต้นหนาวถอนหายใจ เสียไปแล้วก็คือไปอยู่บนสวรรค์เป็นเทวดาคอยดูแลพวกเราอยู่บนฟ้าไงลูก แล้วทำไมปู่ต้องไปเป็นเทวดาด้วยครับ ต้นฟ้ายังคงสงสัย เพราะคุณปู่แก่แล้วและป่วยก็เลยต้องไปอยู่บนสวรรค์ ต้นหนาวพยายามอธิบาย แต่คุณปู่ยังรักและคิดถึงต้นฟ้าเสมอนะ ต้นฟ้าเงียบไป เขามองออกไปนอกหน้าต่าง ดวงตาใสแจ๋ว ฉายแววความเศร้าสร้อย ต้นหนาวเห็นดังนั้นก็รู้สึกสงสารลูกจับใจ เขาจอดรถข้างทางแล้วหันไปกอดลูกชาย ต้นฟ้าพ่อรู้ว่าลูกเสียใจ แต่เราต้องเข้มแข็งนะ คุณปู่ยังอยู่ในใจของเราเสมอ เราสามารถระลึกถึงคุณปู่ได้ผ่านความทรงจำดีๆที่เราเคยมีร่วมกัน ต้นฟ้าพยักหน้ารับ น้ำตาคลอหน่วย ครับพ่อ ต้นหนาวเช็ดน้ำตาให้ลูกชาย แล้วจูบที่หน้าผาก พ่อรักลูกนะต้นฟ้า ผมก็รักพ่อครับ ต้นฟ้ากอดพ่อแน่น ต้นหนาวขับรถไปส่งต้นฟ้าที่โรงเรียน ระหว่างทางเขานึกถึงพ่อใหญ่ นึกถึงความรัก ความอบอุ่นที่พ่อใหญ่มีให้ นึกถึงคำสอนต่างๆที่พ่อพร่ำบอก เขาซาบซึ้งในความเสียสละของพ่อที่ยอมลำบากเพื่อให้ลูกได้มีชีวิตที่ดี ต้นหนาวรู้ว่าเขาจะทำหน้าที่พ่ออย่างเต็มกำลัง เช่นเดียวกับที่พ่อใหญ่เคยทำให้เขา เขาจะมอบความรัก ความอบอุ่น และดูแลลูกให้ดีที่สุด เพื่อให้ลูกเติบโตขึ้นเป็นคนดี มีคุณธรรมและมีความสุข แม้ว่าพ่อใหญ่จะจากไปแล้ว แต่ความรักของพ่อยังคงอยู่ ถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น เป็นมรดกตกทอดที่ล้ำค่า ไม่มีวันสูญหายไปไหน ความรักของพ่อใหญ่จะอยู่กับต้นกล้า ต้นหนาว และต้นฟ้าตลอดไป เขายังมีภรรยาที่รัก ลูกชายที่ประสบความสำเร็จ และหลานชายที่น่ารัก คอยเป็นกำลังใจให้เขาเสมอ ต้นกล้าใช้ชีวิตอย่างมีความสุข เขาปลูกผักสวนครัว เลี้ยงไก่ ตกปลา และออกกำลังกายเป็นประจำ ทำให้สุขภาพแข็งแรงทั้งกายและใจ ต้นกล้ามักจะใช้เวลาว่างไปเยี่ยมต้นหนาวและครอบครัว ที่บ้านของพวกเขา ทุกครั้งที่ไปต้นกล้าจะนำเอาผัก ผลไม้ และไข่ไก่สดๆที่เขาปลูกเอง เลี้ยงเองไปฝากลูกหลานเสมอ ต้นฟ้าชอบใจมากที่ได้กินผักปลอดสารพิษ และไข่ไก่ของปู่เลี้ยง อร่อยจังเลยครับคุณปู่ ต้นฟ้าพูดชมขณะเคี้ยวผักกาดขาวกรอบๆ กินเยอะๆนะ จะได้โตไวๆ ต้นกล้ายิ้ม ผักที่ปู่ปลูกไม่มีสารพิษกินแล้วปลอดภัย คุณปู่เก่งจังเลยครับ ปลูกผักเองเลี้ยงไก่เองด้วย ต้นฟ้ากล่าวชื่นชม ปู่ว่างๆ ก็เลยหาอะไรทำแก้เหงา ต้นกล้าตอบ อยู่เฉยๆ เดี๋ยวสมองจะฝ่อซะก่อน ทุกครั้งที่ต้นกล้ามาเยี่ยม ต้นฟ้าจะคอยติดตามปู่ไม่ยอมห่าง ต้นกล้าพาต้นฟ้าไปเดินในสวน สอนปลูกผัก ให้อาหารไก่ และเล่านิทานสนุกๆให้ฟัง ต้นฟ้าชอบฟังนิทานของปู่มาก โดยเฉพาะนิทานเกี่ยวกับพ่อใหญ่ ที่ปู่มักจะเล่าให้ฟังบ่อยๆ คุณปู่ครับ พ่อเล่าให้ผมฟังว่าตอนเด็กๆ คุณปู่เคยซ้อนท้ายรถคับ50ของคุณพ่อไปโรงเรียนด้วย ต้นฟ้าถาม ใช่แล้ว สมัยก่อน รถยนต์ยังไม่เยอะ ถนนก็ไม่ดี การเดินทางลำบาก พ่อของปู่ก็เลยต้องใช้รถคับ50ไปส่งปู่ที่โรงเรียนทุกวัน ต้นกล้าเล่า แม้ว่าฝนจะตก แดดจะออก พ่อของปู่ก็ไม่เคยบ่น ท่านรักปู่มาก ยอมลำบากเพื่อให้ปู่ได้เรียนหนังสือ แล้วทำไมคุณพ่อไม่เคยซ้อนท้ายรถคับ50ไปโรงเรียนบ้างครับ ต้นฟ้าถามต่อ ตอนที่พ่อของลูกยังเด็ก บ้านเรามีฐานะดีขึ้น ก็เลยซื้อรถยนต์มาใช้ พ่อของลูกก็เลยไม่ต้องซ้อนท้ายรถคับ50ไปโรงเรียนเหมือนปู่ ต้นกล้าอธิบาย โชคดีจังเลยนะครับ ต้นฟ้าพูด ผมอยากซ้อนท้ายรถคับ50บ้างจัง ต้นกล้าหัวเราะ เดี๋ยววันหลังปู่จะพาไปขี่รถคับ50เล่นเอาไหม เอาครับ เอาครับ ต้นฟ้าตบมือดีใจ ต้นกล้ารู้สึกมีความสุขที่ได้ใช้เวลากับหลานชาย เขาเห็นตัวเองในวัยเด็กในตัวของต้นฟ้า ความไร้เดียงสา ความอยากรู้อยากเห็น และความรักในครอบครัว ทำให้ต้นกล้ารู้สึกอบอุ่นใจ และมีพลังที่จะใช้ชีวิตต่อไป วันหนึ่ง ขณะที่ต้นกล้ากำลังนั่งเล่นอยู่ที่บ้าน ต้นหนาวก็โทรมาหา บอกว่าต้นฟ้าไม่สบาย เข้าโรงพยาบาล ต้นกล้าตกใจมาก รีบเดินทางไปเยี่ยมหลานชายทันที ที่โรงพยาบาล ต้นกล้าเห็นต้นฟ้านอนซมอยู่บนเตียง ใบหน้าซีดเซียว ดวงตาปิดสนิท ต้นกล้ารู้สึกสงสารหลานจับใจ เขาเข้าไปนั่งข้างๆเตียง จับมือหลานไว้ ต้นฟ้าปู่มาแล้วนะ ต้นกล้าพูดเบาๆ ต้นฟ้าลืมตาขึ้น มองปู่ด้วยสายตาอ่อนล้า คุณปู่ ไม่ต้องกลัวนะ ปู่จะอยู่กับต้นฟ้าจนกว่าต้นฟ้าจะหายดี ต้นกล้าปลอบใจ ต้นฟ้าพยักหน้า น้ำตาไหลอาบแก้ม ผมกลัวครับคุณปู่ ไม่ต้องกลัว มีหมอ มีพยาบาลคอยดูแลต้นฟ้าอยู่ ต้นกล้าเช็ดน้ำตาให้หลาน แล้วก็มีปู่ มีพ่อ มีแม่ คอยให้กำลังใจต้นฟ้าต้องเข้มแข็งนะ ต้นฟ้านอนพักรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลหลายวัน อาการก็ค่อยๆดีขึ้น จนในที่สุดก็ได้รับอนุญาตให้กลับบ้านได้ ต้นกล้าดีใจมากที่หลานชายหายป่วย เขากลับไปใช้ชีวิตที่บ้านด้วยความรู้สึกโล่งใจ ต้นกล้าใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย แต่มีความหมาย เขาดูแลตัวเองเป็นอย่างดี ทั้งสุขภาพกายและสุขภาพใจ เขาทำกิจกรรมที่ชอบ พบปะเพื่อนฝูง และใช้เวลาอยู่กับครอบครัวอย่างเต็มที่ ต้นกล้ารู้ว่าชีวิตของคนเราไม่แน่นอน วันหนึ่งเขาอาจจะต้องจากโลกนี้ไปเช่นเดียวกับพ่อใหญ่ แต่เขาก็ไม่กลัว เพราะเขามีความสุขกับชีวิตที่ผ่านมา และเขารู้ว่าความรักความทรงจำดีๆ ที่เขามีต่อพ่อใหญ่ ภรรยา ลูกชาย และหลานชาย จะยังอยู่กับเขาตลอดไป แม้ในวันที่เขาไม่อยู่บนโลกใบนี้แล้วก็ตาม กรุณากดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง 5S Story ของเราด้วยนะคะ หากมีข้อเสนอแนะใดๆ สามารถแสดงความคิดเห็นไว้ด้านล่างได้เลยค่ะ มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ